สะพานบุญรามอินทราปากซอยหนึ่งร้อยเก้าวันนี้มีงานด่วนจีเข้ามาอีกแล้วนะคะ ลูกค้าต้องการสังฆทานตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยนะคะ อยู่ไม่ไกลจากที่ร้านมากนะคะ สามารถเรียก Grab มารับได้ค่ะ สังฆทาน ห้า ชุด ผ้าไตร ห้า ชุด สายสิญจน์ เทียนน้ำมนต์ และก็ไฟแช็กค่ะ ลูกค้าดูในเว็บไซต์ได้เลยนะคะ ราคาสินค้าทั้งร้านทุกชิ้นเปิดเผยจริงใจแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่หน้าเว็บไซต์ร้าน ลูกค้าก็เข้าไปดูได้เลยนะคะ หรือว่าจะถ่ายวิดีโอคอลกันก็ได้นะคะ จะได้รู้ว่าจะเอาสังฆทานแบบไหนประมาณไหนดีนะคะ ในเว็บไซต์จะลงไว้แต่พวกสินค้า แต่ว่าถ้าสต็อกเนี่ยต้องเช็คกันอีกทีนะคะ ก็สามารถเอ่อทักสอบถามกันเข้ามาที่ไลน์ร้านได้นะคะ ไลน์ร้านคือ แอทสะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า ค่ะ ลูกค้าก็ดูไว้หลายแบบเลยนะคะ และสุดท้ายก็เลือกเป็นรุ่นฉลอม สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็ผ้าไตรรุ่น เก้าร้อย บาทค่ะ ที่เหลือก็ของจิปาถะต่างๆนะคะ สามารถสั่งแอดมินได้เลยนะคะ เรียกรถไปรอบเดียวทีเดียวนะคะ ขอขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ